สวัสดีค่ะคุณติ๋วสาวบ้านนาค่ะ สวัสดีค่ะกันลูกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน จ้าก่อนจ้าสวยก่อนคุณแม่จะแกะให้ จ้าสวยก่อน จ้าสวยก่อน จ้า จ้าสวยก่อน โอ้จ้าสวยก่อนลูกจ้า ขยับมา ไปมา
จ้ะ
เร็วเร็ว นี่ไง มาดูสิเดินมาดูสิ ว้าวเดินมาโอ้ ถูกใจสุดๆค่ะ นี่อันนี้มีพัสดุมาให้น้องกัสจังค่ะ โอ้ผู้ใหญ่ใจดีที่ไหนส่งมาคะ จะมาหากรรไกรมาหน่อยค่ะ ไม่เต้นลงไม่เต้น นี่ไงอาแจะช่วยกันเนาะ ว้าว นี่ไง มันใช่ของเราหรือเปล่าเหรอลูกยังไม่ได้อ่านดูเลย โอ้ของเราอยู่เนาะ โอ้ หนูตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมลูกเดี๋ยวอันตรายเดี๋ยวแม่ขอฟังคนเดียวก่อน โอ้ยอย่าเพิ่ง อ่ะจำไปเก็บ โอ้ หนูเอามาเปิดเลย อ่ะหยิบขึ้นมาดูเลย โอ้ มีหนังสือนิทานของหนูด้วย คุณยายมาให้หนูด้วย
มีพัดลม
โอ้ หนังสือนิทานโอ้
เฮ้ยร่ม นี่ไงได้ร่มใหม่ละ แล้วร่มสีฟ้าเดี๋ยวยกให้
แม่ว่าจะซื้อเลกกิ้งให้อยู่คุณยายซื้อเลกกิ้งให้หนูละ ใส่ได้ไหมนะ
นะอันนี้สีอะไรเนี่ย
ไหนมาดูสิ
มาดูสีก่อน เฮ้ยสีชมพู อันนี้ สีม่วง อันนี้สีส้มมาใส่เลยก็จังม่วงให้
ว้าว
นี่แม่ลืม
เสื้อใคร เสื้อใครเนี่ยตัวใหญ่เสื้อยายดอนแน่เลยน่ารัก นี่ไง
อุ้ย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 กินผม
เอาผมปลอมเขาเมื่อเลยเนาะ
ที่ผมเลย น้องกายอย่าไปใกล้ลูก
เออไปให้กันมาดูได้อะไร อุ้ย พี่เห็นนะเขาจะน่า
มันจะแบบ ไหนดูอู้มีสีด้วยโอ้เย็นไหมคะ
เฮ้ยอันนี้เย็นมากเลยอะ
ไหนคุณแม่ดูหน่อย โอ้ยสีพัดลม
เอาตัวนี้แหละเดี๋ยว เอาตัวนี้จับ
อันไหนเย็นกว่ากันมาดูดิดูไหนได้ไหม
จะเสื้อตัวใหญ่ๆเลย
ไม่เสียดายอันนี้เย็นมากเลย
ถามมาดูแลมันก็รู้จัก
หนูพับให้ค่ะ
โอ้ชุดนี้มันมีกระเป๋า
โอ้ตกใจเมิดแม่ตกใจเมิด
ชุดนี้มันมีกระเป๋าด้วย ตัดกระแดกน้องก่อน
เป็นไงเป็นคนสีเป็นคนตอแหลได้แล้วไงมีสีชมพูแล้ว
อ๋อสั่งร่มสีชมพู
ไม่ได้สั่ง
ทำนงก็ได้สีชมพู
ไม่ยายหนูซื้อตัวเล็กจัง
จะอยากได้ตัวเนี้ยอันนี้น่ารักแต่สีส้มเสียดาย
ยายหนูนี่ประมาณการ
ไหนดูหน่อย ใส่ได้หรอ
เอาลองมือด้วยแม่ขอหัวเราะหน่อยแม่ขอขายหัวเราะ
อย่าไปใกล้ผมเยอะเดี๋ยวมันเป่าผมหนูไปด้วย
โตหรือมันนุ่งได้ปะเนี่ย
ลองดู
ลองมึงดู
เกงอ๋ออันนี้เกงในพี่หมอกซื้อมาพี่หมอกใส่ไปได้ นี่อันนี้ก็
อันนี้เสื้อ
มีหัวแต่เสื้อนี่หรอกมันจะ
ตัวใหญ่มากเลยพี่เธอ
แม่ขอขายหัวเราะหน่อยได้ไหม
มือเท้าบ่ตัวนึงกลางๆนี่วะ
บอใหญ่เกิน สีมันแบดเกินใส่ไปได้
นุ่งบ่ได้กับ
มานี่
ตัวหรือมันเยอะอะไรกับตัวก็เบี้ยหัว
ใส่เองไว้ใส่นอนเลยแม่ยังใส่ได้ที่ใส่เบา
เอาหรือกูเบิ่งดู
อ่ะหนูใส่ชุดให้ยายพรดูหน่อยสิลูก
ว้าย
อุ้ยมีอะไรด้วย
เออติดใจพัดลมอยู่
ตางลางเสือเจ้า
เร็วเร็วเร็ว
ขอหน่อย
ตาง
คนสวย
ขอหน่อย
ลาง
ขอหน่อยได้ไหม
มันไซส์ซื้อไซส์3 ปีเนี่ยมานะลูก
แลกกัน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 ตัวนี้อะ
แม่ขอหัวเราะหน่อย แม่ว่ามันอาจจะได้เอาไปให้ใบ เบิร์นอยู่ เอาการ์ด ส่วนเขาอยู่ ก็ใส่ชุดให้คุณยายดูหน่อยลูก นี่โอ้มันเป็นกางเกงนะ
แม่คนไปหูเขาไปแม่ตะปุน
ไอซี
หูเขาน้อย
นี่ก็
ใช่
ก็ใส่ได้ใส่ได้แต่ว่า มีตูดนะ มีตูดนะทุกคน
เอากับคนมีตูดเนาะนางงามแท้
อยากเข้า
เอวบ่มีบ่กิน
ใส่เสื้อหน่อยลูก เดี๋ยวน้องเอาไปทั่วที่เลย แม่ใส่เสื้อก่อนแล้วค่อยพัดลมมันถึงจะได้ เออใส่เสื้อก่อน
ไปขอหน่อยขอหน่อย
แบ่งกันคนละอันกับพี่จอม เอามาเถอะน้องพัดเนี่ยเอาตัวนี้ลูกเออจับทางนู้น น้องกับเอสเป็น
ก็แบ่งกันหน่อย
แบ่งกันลูก
อ่ะไปไปไป
โอ้ยเสือยุงกินกันเลย
จับสิ จับสิ เอา
เกาหลีเกาใจมาให้ยายพรดูหน่อย
โอ้เสือเป็นสะดือ นุ่งกับอะไรยุงกินเมื่อเราไปอยู่ภาค กินฮอดสะดือ
เสือเล่นอยู่งานอยู่แล้วเลยมันจะเสือไม่ห่างบ่ เสือเลยยังกิน
เอาสะดือดำนุ่งยุง
มาเร็วๆมาเร็วๆ
พี่ว่าตัวไหนไปโรงเรียนดีระหว่างตัวนี้กับตัวนี้
เนี่ยตัวเลยเจ้าเบิ่งเพิ่นเล่น
นี่จะเสือกระดอกกระแดกหรอกอันนี้
มาเร็วๆ
เดี๋ยวพี่รู้คือได้ร่มตัวใหม่ละ
น้อย
แล้วสีฟ้าพี่เก็บไปไว้ไหนละ
เสือ
ร่มไง
ก็จะเสือถามแม่เราเก็บ
แม่จะเก็บร่มเหรอ เออเข้าใจว่ามีร่มตัวใหม่บอกง้อตัวเก่ากับ
ร่มตัวหันซื้อมาตัวเดียวกัน
แม่หอนซื้อมา
เก็บไว้ใช้ เอาการมาเร็วๆลูกมา
มึงนอกบ่
ติดใจพัดลมนะคะพี่น้อง <laughs> โอเคนะคะก็ขอบคุณยายพรนะคะฝากชุดสวยๆมาให้น้องกัส สำหรับไซส์2 ขวบ ตัวเล็กไปนะคะทุกคนน้องกัสต้องใส่ประมาณไซส์3 ขวบ ก็ใส่ได้อยู่นะคะแต่ก็ฟิตๆโอเคขอบคุณคุณยายมากๆนะคะที่ซื้อชุดสวยๆมาฝากน้องกัส
เออเป็นตัวเนี้ยกันเข้าได้
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ